สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม 2565 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่ The Death นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ น่าจะมี บางคนนะ บางคนมีคนรักเก่ากลับมานะคะ มีคนรักเก่ากลับมา บางคนมีเด็ก เข้ามานะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาที่เป็นแบบอายุน้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะน้อยกว่าคุณมากๆ หรือว่าอาจจะ ไม่มากก็ได้ แต่ว่าน้อยกว่าคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย ทั้งคนใหม่ ทั้งคนเก่า ทั้งชาวต่างชาตินะคะ มีเข้ามา แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีความสุขกับตัวเองดีอยู่แล้ว ไม่ได้ อยากที่จะแบบไขว่คว้าการมีแฟนถึงขนาดนั้น นึกออกปะ นะคะ ตัวคุณมีความสุขดีค่ะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ ตัวคุณยังไม่ได้ที่จะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะสถานะ หัวใจนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหมคุยนะคุย แต่ก็ยังไม่ได้ ที่จะขยับความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะ คนเก่าที่กลับเข้ามากลับมาขอคืนดีนะคะ กลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ มันเหมือนกับว่ามันผ่านช่วงเวลาที่คุณรอคอยมาแล้วอะกลับมาตอนนี้ คือตอนรออะไม่มา ตอนง้อไม่มา กลับมาตอนนี้มาทำไมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ energy ของคนเก่านะคะ หรือคุณอาจจะอยากกลับไปขอคืนดีกับคนเก่าก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้มาสลับกันได้เนาะนะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะตัวคุณเหมือนกับว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตดีนะคะ การที่มีคนเข้ามาคุณก็เปิดใจคุยแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ให้สถานะกับใครมากไปกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่6ถ้วยนะ ไพ่ Temperance ค่ะ และเป็น ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้แน่นอนเนาะชัดเจนนะคะว่าจะมีคนเก่ากลับมานะคะ คนเก่าในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไป หรือว่าคนเก่าที่เก่ากว่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะมันมี energy ของคนเก่ากลับมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ซึ่งหมายรู้สึกว่าถ้าหากว่าในอดีตอะเขาเริ่มที่จะกลับมา ตอนนี้เขาจะรุกคุณมากขึ้น เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น เขาจะตื้อคุณมากขึ้นนะคะเนาะแต่ตัวคุณน่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้สนใจขนาดนั้นน่ะ ถามว่ารอดูอยู่ไหม รอดูความพยายาม รอดูแบบ มันจะมาได้สักกี่น้ำอะไรประมาณเนี้ยก็รออยู่นะคะ ก็รออยู่นะคะ แต่ว่าจะยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับไมตรีหรือว่ายังไม่ได้ ให้หยิบยื่นหรือว่าให้โอกาสเขาขนาดนั้นนะคะมันเหมือนกับดูพฤติกรรม ประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามา ตัวคุณก็ยังไม่ได้รับค่ะนะคะยังสองจิตสองใจนะคะว่าจะรับดีไม่รับดีจะให้โอกาสดีไม่ให้โอกาสดีอะไรประมาณนี้ก็ยังอยู่ใน energy หรือว่า ในบรรยากาศของการรอดูไปก่อนนิ่งๆนะคะนิ่งๆสวยๆหล่อๆรอดูไปก่อนอะไรประมาณนี้ นะคะ ตัวคุณอย่างที่แม่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข นะคะเป็นคนที่สามารถสร้างความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองดังนั้นตัวคุณ มีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบรีบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะ แต่ถามว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจน ไหมยังนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ยังนะคะมันเพราะว่า มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เหมือนกับโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอาจจะเป็นโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ความเขาเรียกว่าความสุขส่วนตัวชีวิตส่วนตัวของตัวคุณมากกว่านะคะตรงนี้เนาะ แต่ก็คุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคุณก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจเหมือนกันแต่แค่ว่าไม่ได้รีบร้อนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะและเป็นไพ่3เหรียญขอโทษค่ะเป็นไพ่3ถ้วยนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะเป็น ลักษณะแบบเป็นเพื่อนมากกว่านะคุณอาจจะ มีคนเข้ามาคนรักเก่าคนใหม่ที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะเพราะมีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมานะคะคือคนที่เข้ามาถามว่าคุณคุยไหมคุณคุยนะคุณก็จะคุยไปอย่างนี้แหละนะคะให้แบบว่าเป็นแค่กัลยาณมิตรเป็นแค่เพื่อน นะคะแบบเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวคุยสนุกสนานกัลยาณมิตรหรือว่า connection ในการทำงานก็ตาม คุณจะ keep เขาเหล่านั้นไว้ประมาณนี้เท่านี้นะคะจะไม่ได้แบบ มากไปกว่านี้นะคะไม่ได้มากไปกว่านี้เนาะเพราะไม่รู้สึกว่าตัวคุณอะไม่ได้โฟกัสจริงๆอะคือดูไพ่ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาคือคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักไม่ได้เป็นคนเหงาที่จะต้องกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะ คุณก็เลย มองเรื่องพวกนี้มองคนเหล่านี้เป็นเพื่อนนะคะเป็น connection มากกว่า นะคะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแต่ถามว่าคุณเปิดใจไหมคุณก็เปิดใจที่จะศึกษาเรียนรู้ทำความรู้จักแต่ยังไม่ได้เปิดใจมากถึงขนาดกับขั้นที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นคู่รักหรือว่าเป็นแฟนของคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะขอดูคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10ไม้เท้า2ไม้เท้า6ไม้เท้าและเป็นไพ่2ดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ไม่อยากให้คุณเปิดใจเอ้ยไม่อยากให้คุณปิดใจนะเขาอยากให้คุณเปิดใจ แล้วก็ บางครั้งบางทีนะคะ ความรู้สึกบางอย่าง ที่คุณแบกรับ มันรู้สึกว่าคุณมีอดีตคุณเป็นคนมีอดีตที่เจ็บปวดหนักหนาสาหัส แล้วคุณเหมือนกับเข็ด แต่ไพ่บอกว่าอะไรที่มันหนักหนาเกินไปอะไรที่มันจบไปแล้วคุณไม่ต้องแบกไม่ต้องคิดถึงมันค่ะให้มันจบไปซะ คนเรามันเปรียบเสมือนหนังสืออะที่ต่างคนต่างเป็นหนังสือคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มมันไม่ใช่เล่มเดียวกัน ดังนั้น หนังสือเล่มนี้ตอนแรก ที่คุณเปิดดูอะที่คุณเปิดอ่านนะคะตรงแบบคำนำสารบัญอะไรก็ตามนะคะแรกๆหน้าแรกๆเนาะ มันอาจจะเริ่มต้นเหมือนกัน มันเปรียบเสมือนกับคนที่ เข้ามาหาคุณนะคะสนใจในตัวคุณมาจีบคุณเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วหนังสือทุกเล่มตอนจบมันก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นไพ่บอกว่าอย่าตัดสินคนนะคะภายนอกหรือว่าครั้งแรกที่รู้จักกัน เปิดใจที่จะเรียนรู้เปิดใจที่จะทำความรู้จัก ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ คุณก็ แค่ได้เพื่อนใหม่ นะคะแต่ถ้าหากว่ามันใช่มันก็จะเป็นโชคของคุณที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วก็รู้ใจ จริงไหมดังนั้นอย่าปิดใจตัวเองนะคะอย่า เอา ความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเคยเสียอกเสียใจหรือว่าผิดพลาดไปตัดสินคนใหม่มันไม่ยุติธรรมนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ